สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอแนะนำเมนูหน่อย ปลาช่อนต้มยำ
แม่พี่เบียร์มองภาพเราเป็นของกินแบบนั้นแล้วคนดูจะคิดยังไงล่ะทีนี้
ก็คงหวานนุ่มลื่นคอไงครับ
นั่นมันต้องเป็นเราพูดสิพี่เบียร์ประโยคนั้นน่ะ
นี่ต้มยำ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่รับดีๆนะ
จัดมาเลยพี่เบียร์งามไม่เห็นจะชิ้นใหญ่เลยพี่เบียร์เราอุตส่าห์อ้าปากตั้งกว้างหลอกเราใช่ไหมพี่เบียร์เดี๋ยวก็โดนหรอก
โทษทีครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาชิ้นนี้แทนนะ รับดีๆนะครับ
เอางี้เลยเหรอพี่เบียร์โยนมาเต็มหน้าเราเลยนะ
โทษทีครับ ไม่ได้ตั้งใจ เอาใหม่ เอาชิ้นใหญ่เลยอะ
คิดว่าแค่นี้จะไถ่โทษได้เหรอพี่เบียร์ต้องมากกว่านี้
เอาถ้าอย่างนั้นไม่โยนนะ วางให้ก็ได้เอา
น้ำแค่นั้นเราขึ้นไปกินไม่ได้หรอกโยนมาเลยงำนี่มันต้องอย่างนี้สิ
งั้นลองวางให้อีกชิ้นดูสิ เธอจะกินไหมต้มยำ
น้ำแค่นั้นมันกินไม่ได้พี่เบียร์โยนมาเลยงำนี่ต้องอย่างนี้สิถึงจะกินได้ งำ
หมดแล้วอะครับ ต้มยำ เหลือสองชิ้นนี้อะเลือกเอา
อืมชิ้นไหนดีอะพี่เบียร์เลือกไม่ถูกเลยซ้ายหรือขวาดี
จะเลือกทำไมอะครับ ก็เอาไปทั้งสองนั่นแหละ
จริงเหรอขอบคุณนะงามสุดยอดใจดีจังเลยพี่เบียร์
แหมพูดถูกใจแบบนี้แถมให้อีกชิ้นหนึ่งอะก่อนกลับบ้าน
เฮ้ยจริงดิงามขอบคุณนะพี่เบียร์ใจดีสุดๆเลยงั้นเรากลับบ้านก่อนนะพี่เบียร์วันนี้น้ำน้อยเดี๋ยวกลับไม่ทัน
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะ